น้ำกรดที่เหลืออยู่ นิดนึงจากการเทมา เราก็ มาจุ่มเลย ล้างขี้เกียจขัด ความขี้เกียจอยู่ไหน ความพยายามไม่อยู่ที่นั่น เพราะความขี้เกียจครอบคลุม อ้าวชิบหายไม่ถึง มันจะโดนมือไหมเนี่ย นี่อีกอ้างอีกอ้างเลยเว้ย เฮ้ย มันเป็นทองแดง กรดน้ำกรด แช่ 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 ให้มันกัดกร่อน ทำไมมันไม่ฟูฟู แต่เทพื้นปูน ก็จะรู้ว่ามันฟู เนี่ยฟู แต่ตรงนี้ไม่ฟู เพราะว่า ตัวน็อตเป็น ไทเทเนียมไม่ใช่ ไทเทเนียมมันก็พูดเกิน เขาเรียกว่า มัน ไม่ใช่โลหะ แม่เหล็กดูดไม่ติด กับพวกทองแดงประเภทนี้ก็ดูดไม่ติด จะเป็น เขาเรียก อะไรก็ไม่รู้ จำบ่ได้ ฉะนั้นหยิบออกมาโอ้ยไม่ใช่ น้ำกรด ใช่อะไรหยิบอ่ะ จริงสิ ใช่อะไรหยิบเรียนกรรม ใช้ไม้เขี่ย ไม้ดินสอ ออกมาสิน้อง เล่นโตอยู่ได้ และล้างด้วยน้ำเปล่า ไปที่อื่นครับไปที่อื่นแม่ไหลเข้าตีน แล้วทีนี้เราจะมาพิสูจน์ ว่าแม่เหล็กดูดไหม ดึกเอาดูด แสดงว่านี่เป็นเหล็ก แต่ว่ามันไปชุบ ก็เรียก อะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ชุบ <coughs> เพื่อไม่ให้มันขึ้นสนิม อย่างเหรียญนี่ก็ เป็นโลหะเหล็ก จบข่าว ชุบโครเมียมหรือเปล่า